อมรับเนี่ย ก็เพราะว่ารัฐที่มีอำนาจเนี่ยตีตราว่าอันนี้เนี่ยใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เหมือนกับทองได้ แต่ว่า ถ้าใครเอาไปแล้วไปแลกเปลี่ยนไม่ได้มีปัญหารัฐยินดีที่จะเอามาแลกคืนแล้วก็เอาทองไป ตกลงไอ้เหรียญกษาปณ์ที่มีตีตราแห่งอำนาจเนี่ยตราทั้งหลายแต่ละประเทศเนี่ยก็เลยใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแทนทองไง
คุณลุงคะ แล้วเงินที่เป็นกระดาษล่ะคะ
ธนบัตรใช่ไหม กระดาษเฉยๆเนี่ยมันเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนไม่ได้ รัฐที่มีอำนาจก็ตีตราลงไปพิมพ์ธนบัตรอย่างที่หนูเคยเห็นมีลายเซ็นด้วยใช่ไหมรัฐมนตรีคลังผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ใช้ได้ตามกฎหมายมันก็คล้ายๆกับเหรียญละทีนี้ รัฐบาลเขาเอาทองเก็บไว้หนุนหลังเป็นเงินสำรองสำหรับพิมพ์ธนบัตร
คุณลุงคะ แล้วเงินดอลลาร์ เงินเยน เงินต่างประเทศ จะต้องมีทองหนุนหลังเหมือนเงินบาทของเราไหมคะ
มีตอนเริ่มต้นเขาก็มีทองหนุนหลังเหมือนกัน เพื่อให้คนเนี่ยยอมรับ พอคนยอมรับกันมากๆไอ้ทองที่หนุนหลังเนี่ยเขาก็เริ่มมีสัดส่วนน้อยลง ไม่ต้องมี 100% ก็ได้ก็ลดเหลือ 80 70 60 50 ไปเรื่อยๆเพราะคนมายอมรับอยู่แล้วนี่นะใช่ไหมหลังจากนั้น คนจะพิมพ์ธนบัตรอย่างเช่นประเทศไทยจะพิมพ์บาทเงินบาท ไม่ต้องหาทองก็ได้ก็ไปเอาดอลลาร์ไปเอาเงินปอนด์ไปเอาเงินยูโรไปเอาเงินเยนเพราะคนเขายอมรับเงินต่างๆพวกนั้นว่ามันมีทองหนุนหลังหรือคนยอมรับ เราก็เอาอันนั้นเนี่ยมาเก็บแทนทอง เป็นเงินสำรองในการพิมพ์ธนบัตรก็ได้
คุณลุงคะ เจนสงสัยค่ะ ว่าทำไมเงินของประเทศไทยใช้เงินค่าบาท แต่ว่าเงินของอเมริกาใช้เงินดอลลาร์ แต่ทำไม1ดอลลาร์ถึงไม่เท่ากับ1บาทล่ะคะ
ถามดี เอาสมมุติเจนช่วยลงตอบลุงหน่อยสิ ถ้าเราไปตั้งเงินบาทกับดอลลาร์ให้มีค่าเท่ากัน1ดอลลาร์แลกได้1บาท ประเทศไทยขายของอย่างหนึ่งไปตั้ง100บาท คนอเมริกาเห็น100บาท เขาต้องใช้เงิน100ดอลลาร์มาแลก ซึ่งปกติมันประมาณถึง 3,000 กว่าบาทถูกไหม โอ้โหมันแพงก็ไม่ซื้อ เราก็ขายไม่ได้ แต่พออเมริกาตั้งสินค้าบางตัว100เหรียญ อย่างเช่นพวกไอ้โทรศัพท์มือถือสมัยใหม่ที่คนเขาชอบนั่นนะสมมติเขาตั้ง100เหรียญ คนไทยบอกเฮ้ยซื้อเลยมัน100บาทเท่านั้นเองเพราะมันแลก1ต่อ1 1บาท1ดอลลาร์ คนไทยก็แห่ซื้อหมดเลยซื้อซะจนเงินตราในประเทศเราที่เราสำรองอยู่หมด ตรงเราขายของไม่ได้ ได้แต่นำเข้าซื้ออย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ